สวัสดียามค่ำยามแลงเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิอั่นลาบงัว ก้อยขมพี่น้องแบบ แบบเฮ็ดลาบเหนียวพี่น้อง นี่ค่ะแต่ว่าบ่ใส่เครื่องในจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ใส่แต่เนื้อฟักละเอียดพี่น้อง นี่ค่ะ ก็มีบักแตงบักถั่ว ผักอีเลิศผักกระถินอ่อนผักใบบักกอกพี่น้องผักในหัวในสวนผักพื้นบ้านเฮา กินกับลาบงัวพี่น้องอันนี้ก็เป็นต้ม น้ำสดขมๆใส่เพียใส่บีขมๆพี่น้อง ยายมงก็เตรียมวัตถุดิบที่สิลาบงัวไว้พร้อมเบิดแล้ว อันนี้ก็เป็นผักหอม พริกลูกโดดพี่น้องใบบักกูด นี่ก็เป็นเพียเพียงัวต้มสุกกองย่างดีละพี่น้อง กับเลือดกับบี สิลาบเหนียวขมๆพี่น้องมื้อนี้ เนื้องัวก็ฟักไว้แล้วเรียบร้อย ยายมงก็สิลงมือเฮ็ดละพี่น้องบัดนี้ ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆพี่น้อง ข้าวคั่วบักพริก ก็สิลงมือคนแล้วเด้อบัดพี่น้องเด้อ เตรียมอุปกรณ์แล้ว อันดับแรกก็ เอาเลือดลงไปก่อนพี่น้อง เลือดงัวลงไปก่อน เพียหัวพุงอย่างดีเลยเด้อพี่น้องขมๆ เพียตามลงไปเลย บีพี่น้องบี บีงัว ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ปรุงเคียงพี่น้องบัดนี้ เกลือลงไปเลย เอา เด็ด จะเข้า จะเข้า ข้าวเดียว ข้าวคั่วลงไปจ้า พริกลงไปเลยพี่น้อง ลงไปคนให้เข้ากันจ้า ใส่เกลือแล้วเนาะ ต่อไปผงชูรส น้ำปลาพี่น้อง คนให้เข้ากันไปเลย <laughs> ต่อไปก็หอมแดง พริกหั่นซอยพี่น้อง ทั้งลูกโดด พริกหั่นซอยลูกโดด ใบบักกูด ใบบักกูดก็ลงไปเลย ต้นหอม หอมปีหอม ซี่หอม ต้นหอมพี่น้อง มีกระเทียมพร้อม กระเทียม ก็เป็นแผ่นบางๆรวมกันไปเลย คนให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง เติมกล้วยจักหน่อยนึง จักหน่อยนึงพี่น้อง ลาบงัวลาบเหนียวพี่น้องยามค่ำยามแลง ซิมรสจ้าซิมรส แซ่บบ่ เติมน้ำปลานิดหน่อย ความขมก็พอแล้วพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องหน้าตาก้อยขม ลาบเหนียวพร้อมพี่น้อง ลาบฟักลาบเหนียวเฮา ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยจ้า